ปฏิพรหมโนอาชัพพันโหรติพุทโธ ตะปฏิเตชะสาติท่านเอ้ยจุดเทียนไอ้จุดธูปกำมือหนึ่ง เดี๋ยวจุดธูปแล้วก็ ปักตามเครื่องบวงสรวงต่างๆ อ้าวท่องตามไปก่อน ระหว่างรอธูป ท่องไปว่า สีสี ท่องนี่เจ้าภาพสีสี วันนี้เป็นวันดี ข้าพระเจ้า ได้ตกแต่งใบสี ไว้พร้อมเสร็จ ขอถวาย ศีรษะสุกรไก่เป็ด ขนมต้มแดงต้มขาว พร้อมทุกสิ่งมะพร้าว อ่อนน้ำหวาน ยิ่งโอชารส อีกผลไม้ อันเอมโอดรสโอชา ทั้งธูปเทียนชวลา และดอกไม้ เพื่ออุทิศถวายแด่เทพเทวา ขออย่าได้ละเลย ขอเชิญรับเครื่องสังเวยสักการกิจ ส่วนอุทิศจำนง ผิวสิ่งประสงค์ใดคลาด เกินหรือขาดไปบ้าง ขออย่าสั่งซึ่งเมตตา จงกรุณาอภัยโทษ โปรดรับเครื่องสังเวย สัพพะเหล่านี้ณการณบัดนี้ด้วยเทิน สาธุแวะ สาธุแวะ มาอยู่ไหนมาไม่นี่ มันไปตัดให้ ตัดก็ ตัดออก มีดอยู่นี่ เกาะไปสองเสาเลยทีเดียว ก็แบบว่าเรายกเสานี้ แล้วเราก็ไปต่อเสานู้นหมายความว่าเกาะไปเถอะ
ลูกสาวแม่พระพ่อหา พ่อมาแล้ว
มัด มาเลยมัดปลายก็ได้ มัดตรงไหนก็ได้มัดแล้ว มัดเลย
เอาไปเลยเพียง
ทองอยู่ไหนเงินทองอยู่ไหนแก้วแหวน ขอเชิญท่านที่มีธูปปักตามเครื่องบวงสรวงสักการะอย่าลืมกระทงเบื้องล่าง ปักได้ทุกอย่าง เพราะเราไม่มีเลย อ้อม มอน เท่ ทำงาน พี่หมอน มา
มานอนรีสอร์ท2 ชั่วโมง เสีย เสีย เสียค่ารีสอร์ทเป็นมื้อเลย เขาบ่เปิดชั่วคราว ไปร้านนี้สิ พ่อเอกมาไส
มานี่นะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้แดดแดด แต่ว่าลมดีแรงเป็นอิหยังที่แบบมหัศจรรย์แรงขนาดว่าแดดเปรี้ยงๆแต่ลมมาตลอดเลย เป็นความร่มเย็นเป็นความยินดีอีหลีนะคะ แสดงความยินดีกับแม่หน่อยพ่อเอก อีหล่าอุ๋งอิ๋งออนซอนนำพี่น้องคะขนาดว่าแดดคักๆเนาะแต่ว่าผู้ใดก็ท้วงว่าคือลมดีแท้ว่าซั้น <laughs> ว่าแม่นหน้าหนาวพี่น้อง อุ้ยดีหลายออนซอนนำอีหล่าเบิ่งอีหล่าเสียบเบิดเลยค่ะลูกบ่ยาก แล้ว อ่ะไปเบิ่งเพิ่น ยกเสาเอกตั้งเสาโทค่ะพี่น้องคะ ไปแล้ว ไปใกล้หน่อยก็ได้
อธิษฐานแม่พระธรณีให้อยู่ดีมีสุขให้ร่มเย็นเป็นสุขให้ร่ำรวยให้เจริญขึ้นอธิษฐานเอา
อธิษฐาน
เราก็
ต้องทำมา
อธิษฐานถุงมงคล ขอให้ทุกอย่าง
บ้านดี โอ้เป็นบ้านใหม่ของอุ๋งอิ๋งก็
แกะ
นะครับให้ชุ่มให้เย็นให้ห้างให้มีตัวบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวย
แม่น หาย
ทองอะไร
อยู่ที่แห้ง
ทองแขวน
บ้านน้อยร้อยล้านนั่น
ขายไพ่นี้
ทำแต่ขอลวดอย่างนี้ให้หน่อยตรงผ้าถุงผ้านุ่งแขวนตรงนั้นแหละ
ก็ถือโทรศัพท์อยู่แมป๊า
แขวนตรงนี้ก็ได้ ไม่ต้องไหน ห้อยเป็นเส้นพอเสร็จพิธีก็ลาออกนี่อะไร
เอานี่ถ่ายให้นี่
ไม่ใช่อันนี้ของจริงของปลอม ของปลอมมันใส่ฝังลงไปเลยดิเป็นสมบัติในแผ่นดิน ของจริงแขวนไว้อย่าไปฝังนะ แล้วก็อย่าลืมขอออกมา ย่าตัวนี้เท่ากับย่าตัวนี้เท่ากับปู่ย่าตายาย
โบ้ได้นอนหรือยัง
อาจารย์ ไหนเปล่าอันนี้ใช่ เดี๋ยวให้ค่อยปลูกมันก่อน พ่อถ่ายไปไหน เงี้ยมาผ้ามา ผูกกับพ่อ ถูกไหว ไหนถ่ายผ้า ให้แม่ผูกฝั่งนี้ จับปลาย จับปลาย
ตัวนี้เขาปลูกบ่หลวงพี่
พ่อฉีกออกมาแล้วพ่อส่ง
พี่ตัวนี้ก็ปลูก
คลายออกมา
ไข่ออกมาบังสอดกัน
คลายออกมา คลายออกมาเป็นเส้นจับปลายก่อนจับปลายแล้วก็ทิ้งชายออกไป นั่นแหละ ช่าง ช่าง พอเขาอธิษฐานเสร็จให้ผูกมัดตรงผ้าขาวม้าพอดีแล้วผูกตรงกลางเลย อธิษฐานให้ดี ผ้าแพร7สีดี7วันลูกเลย ทับผ้าขาวม้าเลย ทับตรงนั้นแหละ
แห้งตัว ชุ่มเย็นๆให้ห้างให้มีให้ร่ำให้รวย บ้านอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยชุ่มกินตัว
ช่างเดี๋ยวต้องลงข้างล่าง เจ้าภาพผมจะลงไปตอกไม่ได้ นะมานี้